สวัสดีครับ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันมาแรงในปี 2021 นั่นก็คือแอป Clubhouse Clubhouse เป็นแอปพลิเคชันเครือข่ายสังคมแบบเรียลไทม์สำหรับเปิดกลุ่มไว้สนทนา จุดแข็งของแอปนี้คือไม่สามารถบันทึกการสนทนา และไม่สามารถดูย้อนหลังได้ สำหรับตอนนี้แอป Clubhouse เปิดให้ใช้งานเฉพาะระบบ iOS สำหรับ Android คาดว่าต้องรออีกสักพัก เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปได้ฟรีใน Apple Store เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดแอป ขั้นตอนการสมัครให้เพื่อนๆกด Get Your Username ในขั้นตอนถัดไปเลือกประเทศแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการสมัครใช้งาน เสร็จแล้วกด Next ในหน้าถัดไปใส่รหัสยืนยันที่ส่งทาง SMS ถัดไปใส่ชื่อนามสกุลแล้วกด Next ในหน้าถัดไปตั้งชื่อ Username ที่เราต้องการใช้ใน Clubhouse เสร็จแล้วกด Next เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัคร ก่อนที่เราจะใช้งานแอปได้ เราจะต้องได้รับคำเชิญหรือ invite จากเพื่อนก่อนนะครับ เมื่อเราได้รับลิงก์เชิญหรือ invite จากเพื่อนที่ส่งมาทาง SMS แล้ว ให้เพื่อนๆแตะลิงก์ตามที่วงไว้ ในขั้นตอนแรกเลือกประเทศ แล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการใช้สมัคร Clubhouse เสร็จแล้วกด Next จากนั้นป้อนเลข 4 หลักที่ส่งทาง SMS แล้วกด Next ในหน้านี้จะแสดงชื่อคนที่เชิญเรา ให้กดที่คำว่า Enter Info Manual จากนั้นใส่ชื่อนามสกุลและ Username ชื่อนามสกุลและ Username จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติ เพราะว่าเราได้เคยสมัครไว้แล้ว ให้กด Next บางขั้นตอนผมขอกดข้ามนะครับ เพราะว่าเราสามารถตั้งค่าภายหลังได้ จากนั้นกดโอเค กดอนุญาต กด Look Good ในหน้าถัดไปเลือกผู้คนที่เราต้องการติดตาม แล้วกด Follow ถัดไปกด Allow และอนุญาต กด Yes I'm sure เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเข้ามาสู่ในหน้าแรกใน Clubhouse ในหนึ่งบัญชีของเรา เราสามารถ invite เพื่อนได้อีก 2 คน โดยแตะรูปไอคอนซองจดหมายด้านบน แนะนำให้เราเมมเบอร์เพื่อนเก็บไว้ในเครื่องก่อน รายชื่อก็จะแสดงในหน้านี้ ให้เราเลือกเพื่อนที่เราต้องการเชิญแล้วกด invite ข้อความแบบนี้ก็จะแสดงขึ้นในกล่องข้อความของเรา ให้แตะลูกศรสีเขียวเพื่อส่งคำเชิญไปให้เพื่อนๆ ส่วนวิธีการใช้งานคร่าวๆคือ เราสามารถสร้างห้องเพื่อพูดคุยกับเพื่อนๆ โดยการกดที่คำว่า Start a Room สามารถเลือกได้ว่าต้องการสร้างห้องแบบสาธารณะ หรือสร้างห้องเฉพาะคนที่เราติดตาม หรือสร้างห้องแบบปิด เวลาเข้ามาในห้องสนทนาแล้ว ในห้องสนทนาก็จะมีผู้ควบคุม คอยเปิดปิดไมค์ของสมาชิก ถ้าเราอยากพูดหรือแสดงความคิดเห็น ให้แตะที่รูปมือ และรอให้ผู้ควบคุมเปิดไมค์ การใช้งานคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานอื่นๆ ผมจะทำในคลิปต่อไป เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ